สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ในวิดีโอนี้ครับ เราก็จะมาดูในเรื่องของ Woocommerce Classic Shortcode กันนะครับ เรามาดูกันเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าใน Woocommerce เวอร์ชันใหม่ๆนะครับ แทนที่เขาจะใส่เป็น Classic Shortcode เขาใส่เป็นบล็อกสำหรับ Checkout แล้วก็บล็อกสำหรับตะกร้าสินค้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันก่อนนะครับ หน้าตาของมันเป็นอย่างนี้ครับใน Woocommerce เวอร์ชันใหม่ๆ จะเห็นว่าหน้าตาของมันเนี่ยค่อนข้างจะผิดแผกจากธีมของเรานั่นเองนะครับ มันเป็นเพราะว่าสไตล์ของบล็อกเนี่ยธีมไม่สามารถเข้าไปสไตล์ได้นะครับ จะต้องเป็นบล็อกที่สไตล์มานั่นเองนะครับ แล้วที่สำคัญครับ Plugin บางตัวนะครับ อย่างเช่น Checkout Field Editor ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับสำหรับหน้า Checkout ที่เป็นหน้าแบบใหม่หน้าบล็อกอย่างนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งว่า Payment Option นะครับ Payment Gateway บางค่าย Plugin ของเขานะครับไม่สามารถลงมาถึง Payment Option ตรงนี้ได้นะครับ นั่นหมายความว่าติดตั้งไปแล้วก็ไม่มีตัวเลือกขึ้นมาอยู่ดี ดังนั้นนะครับ เราจะต้องแก้ปัญหาโดยการกลับไปใช้ Classic Shortcode ของ Woocommerce ก่อนครับ ต้องบอกก่อนว่า Woocommerce เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่กำลังเปลี่ยนผ่านนะครับ เปลี่ยนผ่านไปยัง Block Editor ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่า Plugin ต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ compatibility หรือว่ายังเข้ากันไม่ได้นั่นเองนะครับทำให้เรานะครับจะต้องเปลี่ยนกลับไปใช้ Classic Shortcode ก่อน จะเปลี่ยนอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยครับ สำหรับคนที่อยากเรียนรู้ Wordpress อย่างเป็นระบบนะครับ เรามีคอร์สเรียนทั้งแบบออนไลน์ แล้วก็คอร์สเรียนสดนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ palamike.com/wpcourse นะครับ หรือ palamike.com/wpcourse นั่นเองครับ สำหรับวิธีแก้ปัญหาดังกล่าวนะครับ เราสามารถเข้าไปที่ระบบหลังบ้านของ Wordpress นะครับ แล้วไปที่เมนูนี้นะครับ ไปที่ Page แล้วก็ All Page ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราคลิกหนึ่งที จากนั้นนะครับลงมาที่ ตรงคำว่าตะกร้าสินค้าแล้วก็สั่งซื้อชำระเงินตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากหน้าเช็คเอาท์ก่อนนะครับ เราไปที่สั่งซื้อและชำระเงิน ถ้าเกิดว่าใครเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็เช็คเอาท์นะครับ จากนั้นกด edit เข้าไปนะครับ ตรงนี้เราคลิกหนึ่งที ตัวนี้เราจะเรียกว่าบล็อกนะครับของการชำระเงินนะครับ คลิกไปมันก็จะเป็นบล็อกต่างๆ นั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะแก้ไขมันยังไงดีนะครับ หลักการคือเราต้องเลือกทั้งหมดให้ได้ก่อนนะครับ โดยการคลิกที่ตรงนี้นะครับผมคลิกตรงนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของมัน เราเห็นว่าตอนที่เราคลิกเนี่ย เมื่อกี้ผมคลิกไปที่ contact information ซึ่งมันไม่ถูกนะครับ ต้องคลิกไปที่ทั้งหมดก่อนนะครับ พอคลิกไปที่ทั้งหมดแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ากรอบมันจะถูกล้อมเอาไว้นะครับ จากนั้นให้เรานะครับเอาเมาส์ไปชี้แถวๆนี้ มันจะมีคำว่า check out ขึ้นมา คลิกหนึ่งทีครับ มันจะมีคำว่า transform to ให้เราเลือกเป็น classic shortcode ครับ คลิกหนึ่งทีปุ๊บ มันจะกลายเป็นคำว่า Classic Checkout แบบนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับทำนองเดียวกันเราต้องดู list view ด้วยนะครับสมมติผมกดเปิดปิดใหม่ แทนที่จะเป็นบล็อกแบบเมื่อกี้นะครับ ก็จะขึ้นเป็น Classic Checkout เรียบร้อยแล้วครับกดอัปเดต1ทีก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวจะขอ transform กลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อนนะครับ ก็จะได้เป็น Checkout แบบนี้นะครับCheckout ลักษณะนี้เหมือนเดิม เรากดไปที่นี่นะครับ1ที แล้วก็ไปที่คำว่า Classic Checkout ถ้ามันกางออกมาอยู่ ให้คลิกไปที่ด้านบนสุดนะครับ แล้วก็ไปที่เจ้าสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ กด1ที่ แปลงเป็น Classic Shortcode เป็นอันเรียบร้อย กดอัปเดตได้เลยนะครับ พอเรากดอัปเดตแล้วเนี่ยเราก็ไปดูที่หน้าสั่งซื้อและชำระเงินได้เลยนะครับ คือหน้านี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ช้อปปิ้งในเว็บเราสักหน่อย แล้วก็ไปที่คำว่าสั่งซื้อและชำระเงินตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยปุ๊บ ก็จะมาสู่หน้านี้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น Classic Shortcode นั่นเอง เห็นไหมครับว่าหน้าตาจะต่างกัน แล้วก็มีความเข้ากันได้กับธีมของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับการใช้ Classic Shortcode ทำนองเดียวกันครับ หน้าตะกร้าสินค้า เห็นหน้าตาแปลกๆอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยไปที่ระบบหลังบ้านหน้านี้เสร็จแล้วออกไปก่อนนะครับปุ๊บ เสร็จแล้วไปที่คำว่า Cart ครับผม หรือตะกร้าสินค้านั่นเอง กด Edit ขึ้นมา ทำในลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ให้เราเลือกตัวนี้ขึ้นมาครับ โครงสร้างของมัน จากนั้นคลิกไปที่ Cart ครับ อันแรกบนสุด ถ้ามันกางอยู่อย่างนี้ก็คลิกบนสุดนะครับ อย่าลืม จากนั้นคลิกไปที่เครื่องหมาย Cart ครับ แล้วก็กด Classic Shortcode ตรงนี้เลยนะครับ ให้มันแปลงเป็น Classic Cart ตรงนี้นะครับ จากนั้นกดอัปเดตหนึ่งที่ แล้วทำการไปดูกันนะครับ ที่หน้าตะกร้าสินค้าตรงนี้ กด Refresh ขึ้นมา เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มันใช้รูปแบบของธีมเรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ่มคูปองก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้แทน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่ธีมจัดมาให้นั่นเองนะครับ แล้วนี่ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับ ความเข้ากันไม่ได้นะครับของ Plugin การชำระเงินหรือว่า Plugin Checkout Editor ต่างๆนะครับ กับ Woocommerce ในเวอร์ชันใหม่ๆนั่นเอง หลักการก็คือแปลงเป็น Classic Shortcode นั่นเองครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้รับชมวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราเอาไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับสำหรับในวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ